ด่วน ความตึงเครียดที่ชายแดนไทย-กัมพูชาได้ปะทุขึ้นอีกครั้ง สร้างความตกใจให้กับประชาชนทั้งสองประเทศและเป็นที่จับตามองของภูมิภาคอาเซียน สถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นเมื่อมีรายงานว่าทหารทั้งสองฝ่ายได้เผชิญหน้ากันในพื้นที่พิพาทชายแดน การปะทะครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว เสียงปืนและเสียงระเบิดดังก้องไปทั่วป่าแนวเขตแดน ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัวของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง การปะทะในครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการแสดงแสนยานุภาพของทั้งสองฝ่าย กองทัพไทยได้ส่งกำลังพลเข้าคุมพื้นที่ทันที พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยและมีการประสานงานอย่างเข้มงวด ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาก็ไม่ยอมถอยส่งทหารจำนวนมากเข้าสู่แนวปะทะเช่นกัน การเผชิญหน้าในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถาวร โดยเฉพาะพื้นที่พิพาทซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนต้องรีบอพยพหนีออกจากพื้นที่สู้รบ โรงเรียนและตลาดท้องถิ่นต้องปิดชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลผู้คนต่างกังวลว่าสถานการณ์นี้อาจลุกลามกลายเป็นการสู้รบครั้งใหญ่หากไม่มีการควบคุมและเจรจาที่ทันเวลา ด้านรัฐบาลไทยได้ออกแถลงการย้ำว่ากองทัพไทยมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ พร้อมทั้งเรียกร้องให้กัมพูชาหยุดการยั่วยุและเคารพต่อข้อตกลงระหว่างประเทศ ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาก็ออกมาโต้ตอบว่าตนเองถูกละเมิดเขตแดนก่อน ทำให้การปะทะครั้งนี้เต็มไปด้วยข้อกล่าวหาและความไม่ลงรอย เหตุการณ์ชายแดนเดือดครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับสองประเทศ แต่ยังทำให้ประชาคมอาเซียนต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด หลายฝ่ายกังวลว่าหากสถานการณ์ยืดเยื้ออาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของภูมิภาค และอาจกระทบถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคต ในสนามรบทหารไทยได้แสดงให้เห็นถึงการป้องกันพื้นที่อย่างเข้มแข็ง ความชำนาญในการยุทธวิธีและความพร้อมของกองกำลังสร้างความได้เปรียบในการปะทะ ขณะที่ทหารกัมพูชาก็พยายามอย่างเต็มที่ในการรักษาพื้นที่ฝั่งตนเอง บทเรียนที่เกิดขึ้นนี้สะท้อนให้เห็นว่าความขัดแย้งชายแดนยังคงเป็นประเด็นร้อนที่ไม่สามารถละเลยได้ ผู้สื่อข่าวท้องถิ่นรายงานว่ามีทั้งเสียงปืนใหญ่และอาวุธเบาที่ใช้ในการปะทะ ทำให้บางพื้นที่ได้รับความเสียหาย อาคารบางแห่งถูกกระสุนปืนถล่มจนเสียหายหนัก ชาวบ้านหลายครอบครัวต้องอาศัยอยู่ในศูนย์อพยพชั่วคราว รอคอยการช่วยเหลือจากทางการและหวังว่าสถานการณ์นี้จะคลี่คลายโดยเร็วที่สุด การปะทะที่ชายแดนไทย-กัมพูชาในครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สะท้อนถึงความเปราะบางของภูมิภาคอาเซียน และเป็นเครื่องเตือนใจว่าความร่วมมือ ความเข้าใจและการเจรจายังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการรักษาสันติภาพและความมั่นคง หากปราศจากการพูดคุยที่จริงใจและการหาทางออกร่วมกัน เหตุการณ์แบบนี้ก็อาจเกิดซ้ำอีกในอนาคต นี่คือบทรีวิวรายละเอียดเต็มของสถานการณ์ ชายแดนเดือดไทย-กัมพูชาปะทะทหาร ซึ่งสร้างแรงสะเทือนและเป็นที่จับตามองทั้งในไทย กัมพูชาและทั่วอาเซียน หลังจากการปะทะในรอบแรกผ่านไปความตึงเครียดก็ยังไม่คลี่คลาย ทหารไทยและกัมพูชายังคงตรึงกำลังเผชิญหน้ากันในพื้นที่สูงและแนวชายแดนที่เป็นป่าทึบ มีรายงานว่ามีการยิงปะทะกันประปรายในช่วงกลางคืน ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ทั้งสองฝ่ายต่างเพิ่มความระมัดระวังและเสริมกำลังเข้าสู่พื้นที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กองทัพไทยได้เคลื่อนย้ายกำลังพลพิเศษและยานเกราะเข้าไปเสริมแนวป้องกัน โดยเน้นยุทธวิธีการสกัดกั้นและการตอบโต้ที่รวดเร็ว ขณะที่กองทัพกัมพูชาก็มีการระดมอาวุธหนักและกองกำลังเพิ่มเติมเข้าไปเช่นกัน ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดและมีแนวโน้มบานปลาย ชาวบ้านจำนวนมากต่างหวาดกลัวว่าการปะทะครั้งนี้จะลุกลามกลายเป็นสงครามย่อยระหว่างสองประเทศ ทางด้านรัฐบาลไทยได้ออกมาตรการฉุกเฉิน ส่งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่แนวชายแดน มีการตั้งศูนย์อพยพและโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้ที่ต้องหนีออกจากบ้าน ขณะที่โรงเรียนและสถานที่ราชการในบางอำเภอติดชายแดนยังคงปิดทำการเพื่อความปลอดภัยของเด็กและประชาชน สื่อมวลชนหลายสำนักรายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง ภาพจากสนามปะทะเผยให้เห็นความเสียหายที่เกิดขึ้น ทั้งอาคารบ้านเรือนที่ถูกกระสุนถล่ม ต้นไม้หักโค่นและควันไฟที่ลอยขึ้นจากการปะทะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลและความไม่แน่นอน หลายครอบครัวต้องอาศัยอยู่ในเต็นท์ชั่วคราวและเฝ้ารอฟังข่าวสารจากเจ้าหน้าที่รัฐ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่า การปะทะครั้งนี้มีสาเหตุสำคัญจากความขัดแย้งในพื้นที่พิพาทที่ยังไม่ได้ข้อยุติ ทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมถอยและพยายามรักษาผลประโยชน์ของตนเองไว้ให้มากที่สุด ไทยเองต้องการยืนยันอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ ขณะที่กัมพูชาก็อ้างสิทธิ์ในพื้นที่ตามมุมมองของตนเอง ส่งผลให้การเจรจายังคงยืดเยื้อ ประชาคมอาเซียนเริ่มมีความกังวลต่อสถานการณ์ครั้งนี้ บางประเทศได้ออกมาเรียกร้องให้ไทยและกัมพูชาหยุดการใช้กำลังและหันกลับไปสู่โต๊ะเจรจา ขณะที่องค์กรสิทธิมนุษยชนก็จับตาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนผู้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่ ในสนามจริงทหารไทยยังคงยืนหยัดปกป้องแนวชายแดนอย่างมั่นคง การปฏิบัติการเป็นไปด้วยความรอบคอบและระมัดระวัง แต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมตอบโต้หากถูกโจมตี ฝ่ายกัมพูชาก็มีท่าทีไม่ต่างกัน การปะทะจึงยังคงเกิดขึ้นประปรายและไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงง่ายๆ ชาวบ้านจำนวนหนึ่งเล่าว่าได้ยินเสียงปืนและเสียงระเบิดต่อเนื่องตลอดทั้งคืน ทำให้ไม่สามารถนอนหลับได้อย่างปกติ หลายคนบอกว่าหวังเพียงให้รัฐบาลทั้งสองประเทศหันมาเจรจาและหาทางออกที่สันติ เพราะประชาชนคือผู้ที่เดือดร้อนที่สุดจากความขัดแย้งนี้ สถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชาในตอนนี้จึงยังคงน่าจับตามองอย่างยิ่ง ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อความมั่นคงของทั้งสองประเทศ แต่ยังสะท้อนถึงความท้าทายของภูมิภาคอาเซียนในการรักษาสันติภาพร่วมกัน การปะทะที่ชายแดนยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีความพยายามจากหลายฝ่ายในการห้ามปรามและเรียกร้องให้หยุดยิง แต่เสียงปืนและเสียงระเบิดยังคงดังก้องในพื้นที่ป่าและแนวเขา ช่วงเช้ามืดของวันถัดมามีรายงานว่าทั้งสองฝ่ายได้เปิดฉากยิงกันอีกครั้ง ทำให้สถานการณ์ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ทหารไทยต้องเร่งเสริมแนวป้องกัน ขณะที่ทหารกัมพูชาก็เคลื่อนกำลังเข้าสู่พื้นที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่ลดละ กองทัพอากาศไทยได้ส่งเครื่องบินลาดตระเวนขึ้นบินเพื่อสังเกตการณ์และติดตามความเคลื่อนไหวของกัมพูชา ขณะที่หน่วยปืนใหญ่ก็ถูกจัดเตรียมในแนวหลังเพื่อพร้อมสนับสนุนการป้องกัน ความพร้อมรบของฝ่ายไทยถือว่ามีความเข้มแข็งและทันสมัยกว่า แต่ฝ่ายกัมพูชาก็ใช้กลยุทธ์การซุ่มโจมตีและการรบแบบกองโจร ทำให้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนและคาดเดาได้ยาก ประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนยังคงหนีภัยออกจากหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง รถบรรทุกและรถกระบะเต็มไปด้วยผู้คนและสิ่งของจำเป็น ถนนสายหลักกลายเป็นขบวนการอพยพที่ไม่มีที่สิ้นสุด เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและทหารไทยต้องเข้ามาช่วยจัดระเบียบและคุ้มครอง เพื่อไม่ให้เกิดความโกลาหลหรือความเสียหายเพิ่มเติม สื่อออนไลน์เผยแพร่ภาพและคลิปจากพื้นที่ปะทะอย่างกว้างขวาง ภาพทหารไทยที่ตรึงกำลังอยู่ในแนวรบ ภาพชาวบ้านที่หลบอยู่ในหลุมหลบภัย และภาพควันไฟจากการปะทะที่ลอยขึ้นเหนือป่า กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วประเทศ หลายคนออกมาแสดงความเห็นใจต่อผู้ประสบภัย และในขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้รัฐบาลมีท่าทีที่เด็ดขาดมากขึ้น รัฐบาลไทยได้ส่งสัญญาณชัดเจนว่า จะไม่ยอมให้ฝ่ายใดมาละเมิดอธิปไตยเหนือดินแดนไทย นายกรัฐมนตรีได้ออกแถลงการย้ำถึงความพร้อมในการปกป้องประเทศ พร้อมยืนยันว่ากองทัพไทยจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อรักษาความปลอดภัยของประชาชน อย่างไรก็ตามก็ยังเปิดโอกาสให้การเจรจาเกิดขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ความขัดแย้งบานปลายไปสู่สงครามใหญ่ ในระดับนานาชาติประเทศเพื่อนบ้านและองค์กรระหว่างประเทศเริ่มกดดันให้ทั้งสองฝ่ายหันมาใช้สันติวิธีมากขึ้น มีการเสนอให้ตั้งคณะผู้แทนกลางเพื่อเข้ามาเจรจาและหาทางออกอย่างเป็นธรรม แต่จนถึงตอนนี้ทั้งไทยและกัมพูชายังคงมีท่าทีแข็งกร้าวและไม่ยอมถอยจากจุดยืนของตนเอง ในสนามจริงความกล้าหาญและความเสียสละของทหารไทยเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง หลายหน่วยต้องปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องโดยแทบไม่ได้พักผ่อน เสียงปืนและแรงระเบิดที่อยู่รอบตัวไม่สามารถทำให้ขวัญและกำลังใจถดถอยได้ เพราะพวกเขารู้ว่าหน้าที่สำคัญที่สุดคือการปกป้องแผ่นดินและประชาชน บรรยากาศโดยรวมในพื้นที่ชายแดนจึงยังคงตึงเครียดและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าการปะทะครั้งนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อใด หรือจะยืดเยื้อไปจนถึงขั้นใดสิ่งเดียวที่ชัดเจนคือความสูญเสียและความเดือดร้อนที่ประชาชนทั้งสองฝ่ายต้องเผชิญ